สวัสดีครับผม pannal xd และนี่คือเกม Parkour มันแล้วแต่คนเรียก มันจะเรียก Parkour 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 มันคือมันแล้วแต่คนเรียกนะ โอเคครับ คือเกมเนี่ยมันคลายเครียดได้นะ เดี๋ยวดูวิธีเล่นนะ แล้วเกมนี้ก็อยู่ในโหมด popular นะ แต่ก่อน ถ้าคุณไปเห็นคนอื่นเล่นนี่แล้วแบบกำลังจะพัฒนาฝีมือนี่บางคนนะเขาจะแบบรู้สึกผ่อนคลายมากเลยนะ จะเห็นบางคลิปที่มันแบบของฝรั่งโอ้ล้มทีนายตก คือเขาจะเป็น chill run insane run อะไรเงี้ยแบบ run วิ่งสบายๆหรือจะแบบวิ่งเอาเนี่ย combo level เนี่ย คุณก็อาจจะเห็นนะ ถ้าคุณเล่นจนรู้เรื่องแล้วนะ เล่นจนแบบหาวิธีเล่นนะ ในทีนี้ ที่เห็นแล้วใช่ไหม ผมพูดเรื่องเกมนี้ว่ามันเป็นยังไงบ้างมั้งแล้วก็ว่ามัน gameplay มันเป็นยังไงจริงๆอ่ะ ตอนแรกเนี่ย ถ้าเล่นไม่เป็นเนี่ยเขาจะมี tutorial ให้ตรงนี้ใช่ซึ่งมันง่ายมากสุดโอเคนะเฮ้ยไม่จริงอ่ะ โอ้ได้แล้ว อันนี้ผมจะไม่ใช้ทักษะจากไอ้นี่เลย จาก Advanced Tutorial เลยนะ แล้วจะใส่ถุงมือทำไมวะ โอเค อันนี้จะพยายามใช้เลยนะ จะพยายามไม่ใช้เลยโอ้อันนี้มันเหมือนจะเป็น Advanced นะตอนก่อน ก็คือ ก่อนถึงขอบเนี่ยคุณต้องกดเมาส์กลางให้มันขึ้นอย่างเงี้ย ตรงด้านล่างมันจะขึ้นว่า shift กด shift มันก็สไลด์ลงไปเมาส์กลางใช่ไหม พอกดเมาส์กลางเสร็จปุ๊บ คุณกด spacebar อย่างนี้ ต้องกดเมาส์กลางก่อนนะค่อยกด spacebar โอเค ทีนี้มันก็จบละเขาก็จะบอกให้เราไล่ให้มันเล่นตรงนี้ โอเค ทีนี้ Advanced Tutorial เขาก็จะให้เราทำการ ขึ้นกำแพงสูงนะ กำแพงสูงนี่ก็คือ นั่นแหละ wall climb boost ก็คือ กระโดดหันหน้าชิดกับกำแพงนะกำแพง ในทีนี้กระโดดทีนึงแล้วก็หันหลังอีกที ยิ่งทำไวยิ่งสูงโอเคนี่เห็นไหมมันจะยิ่งสูง หันหน้าใส่กำแพงกระโดดทีนึงหันหลังแล้วก็กด spacebar อีกทีนึงโอเค วิธีก็คือถ้าหันทีนึงเนี่ย ต้องกด spacebar เลยนะ ทีนี้ คือไอ้วิธีเนี่ยมันใช้ได้สองครั้งไง เห็นไหมมันจะใช้ได้สองครั้ง บางคนเขาก็ดูไม่ออกแล้วเขาก็จะทำกันแบบนี้กันเพื่อนผมก็เป็น อันนี้ก็ หมอกลาง spacebar ไปแล้วกัน wall run wall run สองด้าน wall run สองด้าน แค่หน้ากับหันหลัง wall run สองด้าน ทีนี้ก็ ให้ใช้ skill ที่เรียนมาทั้งหมดหมดเลย อันนี้นี่ ผมเรียนนานมาก เรียนนานจริงๆอะผมจะให้ดู โคตรนานเลย เวล60ยังทำไม่เป็นอะ <laughs> ดูอะดูบอทแล้วมันดูหน้าไม่ออกแล้วว่ามันทำยังไงบ้าง อ่ะวิธีทำก็ wall climb boost ก่อนทีนึง เมาส์กลาง spacebar wall climb boost ครั้งที่สองแล้วก็ wall run โอเค นี่ขึ้นได้ละ เราจะมาบอกวิธี wall climb boost เอ๊ะ wall kick wall kick ก็คือการ เนี่ยอยู่บนอากาศกดเมาส์กลางแล้วก็กด spacebar มันสามารถทำทิศอื่นได้อย่างเช่นทิศซ้ายทิศขวาแล้วก็ไปทิศข้างหน้า ทิศซ้ายนี่ก็กด A แล้วก็กด space ผิด นี่แต่มันต้องกด2อัน W กับ A เพื่อที่จะไปด้านซ้าย ถ้าจะไปข้างหน้าก็แค่กด W แต่มันจะ ได้ระยะที่แบบว่า ต้องใกล้ๆกำแพงหน่อย เศร้า เศร้าจริงๆช่างมัน <laughs> มันทำยากอ่ะ นี่ เสียดายว่าทำไมผมไม่เอาคีย์บอร์ดให้ดูวะ <laughs> เดี๋ยวหาวิธีแล้วกัน เราจะมาสอนเล่นอีกที ทีนี้ก็ลองทำดูนะแบบนี้ วอลัน เห็นว่ามันง่ายๆนะ แต่มันต้องใช้อย่างแรงนะการ แบ่ง เขาเรียกว่าอะไรอะเพราะว่ามันต้องกดรัวๆแล้วก็การ แยกประสาทสัมผัสอีกอะ แต่พอคุณโปรเนี่ย อย่างพวกเนี้ย บอกเลยแค่เนี้ย เลเวล60นี่ก็สู้ยากแล้วนะแต่ถ้าเขาไม่ได้เล่นเป็นเดือนหรือแบบลืมไปแล้วไม่ได้เล่นเป็นปีก็อย่างผมเนี่ย ก็จะลืมหมดเลย ผมต้องมานั่งเรียนใหม่หมดเลย ใช่ผมก็ตาย เยอะ โอเค ใช่มันมีแค่นี้ ถ้าเรียน ดีกว่านี้ก็ นะ <laughs> ถ้าแบบเนี่ยอย่างเงี้ยเล่นไป เศร้า เกมมันมีแค่นี้นะครับ เศร้าแท้ๆเลย ลาก่อนนะ